วิธีล้างแท้งเปลี่ยนน้ำหมึกนะครับสำหรับใครที่ใช้งานปรินเตอร์ Epson นะแล้วอยากจะเปลี่ยนน้ำหมึกหรือหมึกมีปัญหาเติมหมึกผิดอยากจะเปลี่ยนหมึกใหม่นะครับเราสามารถทำเองได้เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะสอนล้างแบบ user นะเราจะไม่ล้างแบบช่างนะครับเราจะล้างแบบ user เพื่อที่จะให้และ user ที่ซื้อเครื่องไปเนี่ยนะครับเอาไปทำเองได้เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันครับสิ่งที่เราต้องเตรียมไว้นะครับ syringe เนี่ยนะครับขั้นต่ำสัก ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ขึ้นไปยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับขวดใส่หมึกเสียนะครับแล้วก็น้ำเปล่าเป็นน้ำสะอาดนะครับเพื่อเตรียมไว้ล้างแท้งนะอันนี้ในกรณีที่เป็น user เองแต่ถ้าเป็นของร้านเนี่ยร้านจะใช้น้ำเปล่าล้างก่อนขั้นตอนสุดท้ายจะใช้ตัวน้ำยาล้างอีกรอบนึงนะครับแต่ถ้าเป็น user เองไม่จำเป็นต้องใช้น้ำยาก็ได้นะครับ syringe ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับแต่ขั้นต่ำสัก ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะ จากนั้นนะครับให้เราทำการแกะเครื่อง Epson ทุกรุ่นนะครับจะเหมือนกันหมดนะเราก็ถอดน็อตออกให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้จะเป็น แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ จะมีน็อตสองตัวเราก็ถอดน็อตออกแล้วยกเครื่องขึ้นนะครับ พอเรายกเครื่องขึ้นเราก็หาอะไรมาค้ำไว้นะครับ ค้ำตัวเครื่องไว้นะ แบบนี้ค่อยๆยกขึ้นนะครับแล้วค้ำไว้นะ ระวังสายแพรตรงนี้หลุดนะครับปรินเตอร์ Epson เนี่ยเขาจะคล้ายกันก็คือเขาจะมีตลับ เขาเรียกว่าตัว damper ตลับขาวๆสายแท้งแล้วก็ตัวแท้งนะครับที่อยู่ด้านนอกถ้าเป็นผมเองนะครับถ้าผมล้างเนี่ยผมจะแกะออกทั้งหมดแล้วมาล้างน้ำข้างนอกนะครับมันใช้เวลาแป๊บเดียวแต่ถ้าสำหรับ user เอง ให้แกะทั้งเครื่องคงจะยาก วิธีนี้ผมจะ สาธิตสำหรับ user เองแล้วกันครับว่าถ้าสมมติถ้าเราทำเองจะทำยังไงนะ จากนั้นนะครับให้เราดันตลับออกมา เราจะดันออกมาไม่ได้มันจะติดเดือยตรงนี้นะครับให้เราหมุนเฟืองด้านข้างเนี่ย เฟืองตัวนี้นะเห็นไหมตรงนี้นะครับหมุนเข้าหาตัวเรา พอหมุนเข้าหาตัวเรานะครับไอเดือยขาวๆที่อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยไอเดือยขาวๆที่อยู่ตรงปลายนิ้วผมเนี่ยเราดันเข้าหาตัวมันจะเดือยขาวๆตรงนี้เห็นไหมครับ ดันเข้าหาตัวมันจะแก๊กเข้าหาตัวนะครับจากนั้นเราก็นี่ขยับตลับออกมาแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการดูดน้ำหมึก เอาตัวนี้ออกพลาสติกออกก่อนนะครับ มันจะเกี่ยวไว้กับตัวเดือยเล็กๆนะครับของเครื่องปริ้นนะเอาออกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้คือตลับหมึกใช่ไหมมันจะมีเดือยอยู่ด้านหลัง นี่ครับเราปลดล็อกเดือยเอาตัวนี้ออกมาครับ จากนั้นหาทิชชู่นะครับ มาลองตลับหมึกเพราะเราจะถอดตลับหมึกออกทีละตลับนะครับ ทิชชู่เปล่านะก็เอามาลองไว้นะครับเพื่อที่เราจะถอดตลับหมึกออกมานะ เราจะดูดทีละสีนะครับเราก็จะเริ่มจากสีน้ำเงินก่อนปกติถ้าเราเสียบดูดจากตรงนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าเราเสียบเข้าตรงนี้บ่อยๆไอ้จุกยางมันจะรั่วนะครับทำให้น้ำหมึกอ่ะมันซึมออกลงหัวพิมพ์เราก็จะถอดตัวนี้ออกเวลาถอดอย่าบีบตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันแตกนะจับด้านบนนะครับด้านบนมุมบนแล้วก็ดึงสายออกแบบนี้ครับ เดี๋ยวนี้เราจะเอาตลับไปล้างนะแต่เราจะดูดน้ำหมึกออกก่อนนะครับ ดูดน้ำหมึกก็ง่ายๆนะครับเวลาดูดเราก็ดันตรงนี้ขึ้นนะ เปิดขึ้นครับแล้วก็ ดูดทีละสีครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะ หมึกเราก็ดูดทิ้งได้เลยนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้นะ ดูดจนกว่าจะครบทั้งหมดสี่สีนะครับ หลังจากที่เราดูดน้ำหมึกออกจากแท้งหมดแล้วนะครับคราวนี้เราจะเติมน้ำเปล่าเข้าไป จุกมันเป็นจุกแบบนี้นะครับมันเติมไม่ได้เห็นไหมเราต้องใช้สลิงดูดนะครับ ตรงนี้เราต้องใช้เข็มด้วยนะ ทำการดูดน้ำเปล่าแล้วก็ฉีดลงในตัวแท้งนะครับแบบนี้นะ แล้วก็ดูดน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ครับ น้ำเปล่าคือน้ำสะอาดนะครับจากนั้นเราก็เสียบเข้าไปตรงนี้มันจะเป็นร่องอยู่แล้วนะครับเนี่ยเราวางสลิงลงไปได้เลยแล้วก็ดันหมึกลงไปครับ สีละสองสลิงนะครับ ใครที่เติมผิดสีเดียวก็ล้างสีเดียวนะแต่ถ้าใครจะล้างทั้งหมดก็ล้างแบบผมนะครับ เราก็เติมลงไปครบทั้งสี่สีนะ พอเราเติมน้ำเปล่าเข้าไปแล้วนะครับเห็นไหมน้ำเปล่าก็จะขึ้นมาบริเวณนี้นะครับนี่เราจะมองเห็นน้ำเปล่าถ้าเราเติมเข้าไปในตัวแทงนะครับจากนั้นเหมือนเดิมครับ เราก็ต้องมาไล่น้ำนะครับน้ำเปล่าที่เราเติมเข้าไปนะครับโดยการดูดออกจาก ตรงสายแทงเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับที่เราดูดน้ำหมึกนะอันนี้ก็คือดูดทิ้งเลยนะครับ ล้างแทงให้สะอาดนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับค่อยๆทำนะ พอเราใช้น้ำเปล่าล้างเรียบร้อยแล้วนะครับตัวแท้งจะไม่มีคราบหมึกติดแล้วเห็นไหม นะครับแค่นี้ก็พอนะสำหรับเครื่อง user เองนะครับแต่เครื่องนี้เป็นของลูกค้าเอามาทำเราจะล้างเคลือบน้ำยานะครับเป็นน้ำยาเคลือบหัวพิมพ์อ่ะ ครั้งสุดท้ายนะครับอีกครั้งหนึ่งนะ ของลูกค้าเองไม่ต้องใช้นะครับอันนี้มันเป็นเครื่องซ่อมนะครับลูกค้าเอามาซ่อมเราต้องใช้น้ำยาเนี่ยเติมเข้าไปอีกประมาณสลิงหนึ่งแล้วก็ไล่น้ำยาทิ้งอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องลูกค้าเองไม่ต้องนะครับ หลังจากที่ผมใช้น้ำยาไล่น้ำหมึกแล้วนะครับคราวนี้นะเราจะมาใช้การล้างนะครับ การล้างตลับหมึกนะ ถ้าวิธีง่ายๆถ้าเรามีสลิงแบบนี้นะครับเห็นไหมสลิงแบบนี้นะครับหนึ่งตัวแล้วก็ท่อหมึกทิ้งเนี่ยเราตัดเอาปลายท่อหมึกทิ้งอยู่ในเครื่องสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับประมาณเซนหนึ่งก็ได้นะเราตัดออกมาเซนหนึ่งมามัดแบบนี้ก็ได้นะแต่ถ้าไม่มีนะหาไม่ได้นะครับ เอาตัวเนี้ยนะครับจุ่มลงไปในน้ำเลยครับ จุ่มลงไปในน้ำนะ จุ่มให้ท่อตรงนี้ครับ มันเข้าไปในน้ำแล้วเอาฝั่งนี้เสียบเข้าไปแล้วก็ดูดนะครับ ในกรณีที่มีแค่สลิงอย่างเดียวนะจุ่มลงไปเลยนะครับจุ่มลงไปในน้ำเลย นะครับจุ่มลงไปในน้ำแล้วก็ดูดนะครับ น้ำมันจะไหลเข้าไปแทนนะครับ แล้วก็ใช้สลิงดูดนะ ดูดทิ้งนะครับ แต่ตรงนี้ก็ทำทีละสีนะเพราะถ้าเราใช้จุ่มลงไปในน้ำก็น้ำก็มันก็จะเลอะสีนั้นนะครับ แล้วก็ดูดให้แห้งนะครับ นี่เห็นไหมครับ จุ่มลงไปพอจุ่มลงไปไอ้ท่อตรงนี้ครับ ไอ้ท่อตรงนี้มันจะจุ่มน้ำใช่ไหมพอเราดูดใช้สลิงดูดน้ำก็จะไหลเข้าไปล้างตัวนี้นะครับ ทำให้ครบทุกสีนะ พอเราล้างครบแล้วนะครับเราก็ใส่ตัวหมึกเข้าไปนะเราก็ดูตามสีนะครับที่เราใส่เข้าไปนะมันจะมีสีติดตรงปลายนะครับนี่เราก็ ใส่กลับคืนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ พอเราใส่กลับคืนเข้าไปแล้วเราจะทำการเติมน้ำหมึกนะครับคราวนี้ เครื่องนี้ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นหมึกกันน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำหมึกนะพอเติมน้ำหมึกคราวนี้มันไม่ใช่หมึกที่เป็นแบบที่มาจากโรงงานมันเป็นหมึกเฉพาะนะครับเป็นหมึกน้ำมันลูกค้าจะเอาไปปริ้นนะครับพวกกระดาษ transfer กระดาษลอกลายนะครับที่เป็นหมึกกันน้ำนะ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเติมเข้าไปแต่เราต้องใช้ syringe เติมเหมือนกับตอนที่เรา เติมน้ำเปล่านะครับถ้าเรามีแค่ syringe หนึ่งตัวนะครับเราก็เติมหนึ่งตัวแล้วก็เราค่อยล้างนะครับ เพราะว่าตัวจุกเนี่ยมันเป็นจุกเฉพาะพอมันเป็นจุกเฉพาะเนี่ยเราไม่สามารถเปิดขวดแล้วบีบลงไปได้เราต้องใช้ syringe นะครับ หมึกตัวนี้เป็นหมึกน้ำมันนะ เราก็ใช้การดูดนะครับแล้วก็เติม ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรถ้าตัวแท้งถ้าตัว syringe อ่ะมันใหญ่นะครับมันก็ ไวนะครับ เราก็เติมเข้าไปได้เลยนะคราวนี้ พอเราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เติมเข้าไปก็คือหนึ่งขวดก็ได้หนึ่งแท้งพอดีนะครับ เติมเข้าไปครบสี่สีนะ สังเกตนะครับหมึกที่เป็นหมึกน้ำมันหรือหมึก pigment พวกนี้มันจะไม่เหมือนหมึกทั่วไปนะครับเครื่องนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนน้ำหมึกเพื่อที่จะมาใส่หมึก pigment เพื่อที่จะเอาไปปริ้นกระดาษ transfer หรือกระดาษลอกลายนะครับหรือกระดาษพิมพ์ลายนะเอาไว้ปริ้นพวกเสื้อยืดพวกนี้นะครับ หลังจากที่เราเติมหมึกครบทุกสีแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาไล่น้ำหมึกนะเราปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ การไล่น้ำหมึกเข้าที่ตัวตลับนะครับก็ เอา syringe เราเนี่ยเสียบเข้าไปตรงๆนะครับเบาๆนะแล้วก็ค่อยดูดหมึกมานะครับ ให้หมึกวิ่งมาตัวที่ตัว damper หรือตัวตลับนะ ยกเบาๆถ้ามันแน่นนะครับ ดูดทิ้งมาสักดูดทิ้งสักหนึ่งหนึ่ง ประมาณสักห้ามิลลิลิตรนะครับดูดทิ้งสักห้ามิลลิลิตรนะเพราะว่ามันยังมีน้ำอยู่ในสายอยู่นะครับพวกน้ำยาพวกนี้นะ ดูดทิ้งสักห้ามิลลิลิตรนะครับ ใช้ syringe เดิมได้นะเช็ดหัวก่อนเสียบเข้าไปนะครับ ค่อยๆเสียบเข้าไปนะครับเดี๋ยวตัวจุกยางตรงตลับมันจะแตกมันจะรั่วนะครับ เสียบเข้าไปเบาๆนะ ตรงๆนะครับแล้วก็ดูดครับโยกเบาๆถ้ามันแน่นนะครับเพราะว่าตัวหัวเนี่ยมันเป็นสุญญากาศนะครับมันจะดูดหมึกไว้นะ จากนั้นนะครับเราก็เอาตลับเนี่ยใส่คืนเข้าไปเหมือนเดิมนะไล่ตามสีนะครับมันใส่ไม่ผิดนะเพราะว่า มันใส่ตามเดิมของมันอยู่แล้วนะครับสายมันเรียงไว้อยู่แล้วนะ ตอนนี้หมึกยังไม่ออกนะครับเพราะเราต้องไล่น้ำหมึกลงหัวพิมพ์ด้วยนะ นี่นะครับเราก็เสียบลงที่ตัวหัวพิมพ์แบบนี้นะครับ จากนั้นนะเราก็มาไล่นะครับปรับสาย ให้มันอยู่ในระนาบเดิมนะครับอย่าให้มันงอหรือสั้นเกินไปให้มันอยู่ในระนาบเดิมของมันนะ เพราะว่าถ้าสายมันเบี้ยวมันบิดนะครับเวลาตลับมันวิ่งมันอาจจะสะดุดนะครับให้มันอยู่ในระนาบเดิมแล้วก็ จัดสายดึงให้ดีนะครับดึงสายให้ดีแล้วก็ใส่ตัว พลาสติกนะครับครอบสายไว้เพื่อที่จะไม่ให้สายมันขยับนะเวลาใช้งานนะครับ มันก็จะใช้เวลานิดนึงนะ ในการล้างแท้งนะครับแต่ถ้าปกติแล้วเนี่ยผมจะแกะเครื่องล้างนะครับก็คือถอดถอดแท้งออกมาล้างข้างนอกเลยนะมันก็จะไวนะครับแต่วิธีนี้เราทำให้ user ดูว่ามันทำวิธีนี้ได้นะครับพอเราใส่ตัวสายตัวเรียบร้อยแล้วลองขยับดูนะครับว่าสายมันติดไหมตอนตลับมันวิ่งนะครับนี่ ครับไม่ติดนะนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการไล่น้ำหมึกอีกรอบนึงนะครับเราดันตลับเนี่ย มาให้ชิด มาให้ชิดฝั่งปั๊มพอเราดันมาชิดไอ้ปั๊มอยู่ด้านล่างมันจะดันขึ้นประกบหัวพิมพ์นะครับจากนั้นให้เราถอดสายหมึกทิ้งทางด้านหลังครับ อันนี้คือสายหมึกทิ้งเห็นไหม นี่นะครับคือสายหมึกทิ้งนะ แล้วถอดสายหมึกทิ้งออกมานะครับ นี่เราจะทำการไล่น้ำหมึกโดยการใช้สลิงเหมือนเดิมเรานี่แหละนะครับ เสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับจากนั้นเราดูดถ้าดูดแล้วมันมีลมเข้านะครับให้เรามากดนะครับมากดตรงตลับลงไปใช้อุ้งมือกดลงไปนะครับแล้วก็ดูด ดูดจนเห็นว่าน้ำหมึกนะครับมันไหลเข้ามาในสลิงนะ เพราะว่าตอนนี้เราจะไล่น้ำหมึกจากแท้งวิ่งมาตามสายลงตลับแล้วก็มาลงที่หัวพิมพ์นะครับ ดูดมาสักประมาณห้ามิลลิลิตรนะครับนี่แค่นี้ก็พอแล้วนะ พอเราดูดน้ำหมึกมาแล้วนะครับเราก็ไล่อากาศนิดนึงครับเปิดขึ้นครับ แล้วปิดลง จากนั้นผมจะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับ อันนี้ผมจะต่อสายออกข้างนอกเราหาสายอะไรก็ได้นะครับที่มันสามารถเสียบเข้าไปที่ตัว สายหมึกทิ้งก็สายหมึกทิ้งได้แต่ถ้าไม่มีจริงๆหาไม่ได้จริงๆนะใช้สลิงเปล่าได้นะทุกคนเราก็ถอดตัวนี้ออกเลยนะ ถอดออกแบบนี้นะครับให้มันเหลือแค่กระบอกนะจากนั้นเอาเสียบเข้าไปนะครับที่สายหมึกทิ้ง จากนั้นเราหาอะไรมาลองหมึกเสียไว้นะครับแบบนี้นะเห็นไหม นี่ครับเราจะมาลองหมึกเสียไว้แบบนี้เราจะสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับเราจะดูว่าหมึกมันจะไหลมาทิ้งทางด้านหลังหรือเปล่านะโดยการใช้กระบอกฉีดยาที่เราทำนะครับเอาไว้ดูแบบนี้นะเห็นไหม นี่นะครับ ทำการเปิดเครื่องครับผมเสียบปลั๊กเปิดเครื่องแล้วสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์หนึ่งรอบครับ จากนั้นเราก็สั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับ สังเกตนะตอนเราสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับไอ้ตรงหมึกเนี่ยฮะมันจะทำงานนะตัวปั๊มมันจะทำงานเห็นไหมครับมันจะดูดหมึกเสียเนี่ยมาทิ้งนะครับทางด้านหลังนะ เหตุผลที่เราใช้การดูดหมึกแบบเมื่อกี้ก่อนหรือไล่น้ำหมึกก่อนนะครับ เพื่อที่เป็นการประหยัดน้ำหมึกหรือนะครับถ้าเราสั่งล้างหัวพิมพ์หลายๆครั้งเนี่ยซับหมึกอาจจะเต็มนะครับเครื่องอาจจะมีปัญหาเราก็เลยทำการไล่น้ำหมึกแบบนี้ก่อนนะครับขั้นตอนนี้รอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะ หลังจากที่เราล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาลอง print test ดูนะคราวนี้ อาการของลูกค้ามาตอนแรกคือหมึกไม่ออกเลยนะครับคือปริ้นขาวเลยนะ เราก็เลยทำการล้างหัวพิมพ์ให้ลูกค้าแล้วก็เปลี่ยนน้ำหมึกใหม่นะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้หมึกกันน้ำนะครับ วิธีนี้เนี่ยเครื่องไม่ช็อตเครื่องไม่พังแน่นอนนะครับค่อยๆทำนะ นี่ครับปริ้นออกมาหัวพิมพ์ก็ใช้งานได้นะครับเห็นไหม ถึงจะผลักไปจุดหนึ่งก็ไม่มีผลนะครับ เดี๋ยวเราคลีนนิ่งหัวพิมพ์อีกรอบหนึ่งก็ใช้งานได้เพราะก่อนหน้านี้ลูกค้าเครื่องมาเนี่ยไม่ออกสักสีไม่ออกสักนิดเลยนะขาวทั้งแผ่นเลยนะครับคราวนี้พอเราทำการล้างนะครับเรียบร้อยก็เปลี่ยนน้ำหมึกก็ใช้งานได้พอเราโอเคแล้วนะครับเราก็ประกอบเครื่องกลับนะ เราก็ใส่สายหมึกทิ้งเนี่ยกลับคืนเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝาหมึกลงให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่น็อตคืนให้เรียบร้อยนะครับเครื่องนี้ลูกค้าแกะเครื่องมาแล้วน็อตไม่มีมานะแต่เดี๋ยวเราจะใส่น็อตคืนให้ลูกค้านะครับ เท่านี้ก็พร้อมส่งเครื่องกลับให้ลูกค้านะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะลองทำเองดูนะครับถ้าไม่ได้ก็ยกให้ช่างหรือถ้าไม่กล้าทำก็เอาไปให้ช่างจัดการให้ก็ได้นะครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ